สวัสดีค่ะ วันนี้เลอค่านะคะจะมาอัดคลิปสั้นๆนะคะเออแนะนำตัวที่เป็นถัก ที่คาดมวยผมนะคะ เป็นมาลัยครึ่งซีกนะคะ มาลัยครึ่งซีกนะคะ แบบไม่เต็มวงนะ เลอค่าจะถักแบบ แนวนอนนะคะ ถักแบบแนวนอนอ่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักแบบแนวนอนนะคะ ตัวนี้แพทเทิร์นที่วางให้นี้นะคะเออก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้านิ้วนะคะ ก็คือจากตัวพวงตรงนี้ค่ะ เป็นห้านิ้ว เป็นการถักนะคะ ก็คือถักแบบว่าอ่ะนี่เลยตามโลนี้เลยค่ะ ตามโรตามแถวนี้เลยนะคะอาจจะเริ่มจากถักโซ่ไปสามสิบสี่ค่ะ นี่คืออ่ะตรงนี้คือคำอธิบายเนาะเออตรงนี้เป็นผังลายนะคะ นี่คือเริ่มเลยค่ะ ให้เราเริ่มจากถักโซ่ไป ทั้งหมดสามสิบสี่โซ่ เสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นดอก ดอกพุดเลยค่ะ ดอกพุดแบบขั้วเขียวค่ะ ถักไปเลย อันหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก โดยวิธีการถักไปแต่ละดอกของพวงมาลัยเนี่ย ก็จะมีโซ่สองขั้นเนาะ เออ ก็ถักไปเรื่อยๆจนครบ เสร็จปุ๊บ พอสุดแถวได้สิบสองดอกปุ๊บ ก็ตัดไหมค่ะ ตรงนี้ตัดสั้นได้นะคะ อ่า เสร็จปุ๊บก็ตัดไหม เสร็จปุ๊บก็มาเริ่มค่ะ แถวที่สอง แถวที่สองนะคะ ให้ ถักใส่โซ่ตรงนี้ค่ะ โซ่ตรงนี้เห็นไหม อ่า โซ่ตรงนี้ก็เริ่มตรงนี้เลยค่ะ ถักอ่าอาจจะเริ่ม อาจจะต้องตรงนี้นะคะ อาจจะต้องเริ่มจากไหมเขียวก่อนเนาะ ถักไหมเขียวขึ้นไปก่อน ปึ้ง แล้วค่อยมา อ่า ลง ดอกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ สับหว่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแถวเนี้ยพอสับหว่างเสร็จปุ๊บ เราจะมาสุดตรงนี้นะคะ ด้วยสิบเอ็ดดอก แล้วก็จบด้วย อ่า โซ่เขียวไปอีกสักสอง สาม สี่ก็ได้ ให้มาจบตรงนี้ได้ แล้วก็ตัดไหม ตัดไหมไปนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ แถวที่สามก็มาเริ่มให้ตรงกับดอกที่หนึ่งนะคะ เอ่อ ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ตัดไหม แล้วก็มาเริ่มแถวที่สี่ไปเรื่อยๆ ปุ๊บ ตัดไหมนะคะ ตามผังนี้เลยนะคะ อ่า เป็นวิธีที่แบบไม่ต้องพลิกไหมกลับไปกลับมาเนาะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลาอีกจะจัดนะคะ เดี๋ยวเลอค่าจะมาพาทำเนาะ เออ เป็นการถักจากเม็ด ดอกพุดขั้วเขียวธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเลอค่านำมา อ่า พาทำแบบ ถักแนวนอนเนาะ อ่า ตัดจบไหมเสร็จปุ๊บถักเสร็จแล้วก็ให้ทุกท่านนะคะ เอ่อ เอ่อ ถัก ถักตรงนี้เก็บงานค่ะ ตรง ตรงที่เราตัดไหมไว้เนี่ย เก็บงานนะคะ ถักโซ่ ถักอะไรต่อก็ได้ลงมาเอาตามความยาวที่ท่านต้องการนะคะ อันนี้เลยค่ะก็ถักต่อเลย อาจจะให้ดูมุม ดูเก็บ อาจจะไม่ได้ละเอียดกริบนะคะ แต่ว่าต้อง เชื่อแน่ว่าทุกท่านสามารถเก็บงานตรงนี้ได้นะคะ ถักต่อเนี่ยค่ะ อืม อันนี้ก็ ถักออกมานะคะ ความยาวสองข้างก็เท่ากันเพื่อที่จะสามารถใช้ยืดหยุ่นได้นะคะ มัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อยากได้ยาวกว่านี้ก็ลองดูนะคะว่าจะเพิ่มโซ่แล้วก็เพิ่มเม็ดดอกกี่ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามขนาดที่ทุกท่านต้องการได้นะคะเออวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยือน <laughs> ก็ไม่สะดวกอัดคลิปอะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามจากเส้นวันนั้นของที่ที่โพสให้ดูตั้งแต่วันแรกนะคะก็ก็พยายามถักให้เหมือนเดิม แต่ก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดี ก็เลยเมื่อคืนนี้ก็เลยลองดึกหน่อยก็เลยมาขึ้นดอกนี้กับดอกนี้ลองดูนะคะเออก็เลยขึ้นอ่ะขึ้นได้แน่ใจแล้วว่ามันเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ลงจนขนาดโซ่ต่างๆเหล่านี้ให้นะคะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาลงให้ต่อเพิ่มเติมนะคะค่ะฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ น้องเลอค่าขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากๆ คืนเดียวนี่ยอดวิวกับยอดออะไรนะ ยอดวิวกับยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะใดๆก็ตามจะติดตามหรือไม่ติดตามนะคะะก็หากช่องหากข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ อืมไปทำให้ประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ก็เลยค่ะก็ยินดียิ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจในช่องแดงนะคะหรือค่ะอ่านเองทำเองนะคะ รวมถึงการอัดมือถือนี้การอัดคลิปนี้เลยค่ะ ไม่ได้ตัดต่อใดๆนะคะ ก็ใช้มือถือง่ายๆนี่แหละเมมก็เต็มแหล่ไม่เต็มแหล่ก็ช่างเนาะเออตามมีตามเกิดกันไปแบ่งปันกันไปค่ะ ไม่ต้องรอความ perfect นะคะ เริ่มและลงมือทำกันได้เลย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านวันนี้อย่านอนดึกนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังมีงานประจำอยู่อ่าเลอค่าก็เช่นกันค่ะ ยังต้องไปทำงานประจำนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ จะพยายามจัดสรรเวลามาให้ประมาณนี้ หากทุกท่านยังแบบว่ายังเริ่มไม่ได้ไม่เข้าใจก็สามารถทักเข้ามาทางห้องแชทได้นะคะ เดี๋ยวน้องเลอค่าอธิบาย จริงๆแล้วในมือก็มีไหมมีเข็มติดกายอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงนอน ช่วงที่นอน สี่ถึงเจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยก็เอาออกห่างไกลนิดนึง เดี๋ยวละเมอมาถัก <laughs> โอเคค่ะ งั้นลาไปก่อนนะคะ งั้นตามนี้ก่อน ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ถักห้าแถวก็จบได้แล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เป็นที่นิยมอยู่เรื่อยๆนะคะ ใช้ได้ในทุกงานตลอดกาลนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นงานลอยกระทงใช่ไหม ก็นิยมกันเนาะ อ่ะ ก็ลงมือกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า